ครับวันนี้อยู่กับผมร้านBom Racing Box นะครับวันนี้มาส่งงานติดตั้งนะครับกล่องคันเร่ง Dino Box Raptor Remap จูนผ่านมือถือได้นะครับใน โตโยต้า รีโว่ นี่รถคอกใช้งานเพื่อนโหลดหนักๆเลยวันนี้น้องก็มาดึกหน่อยนะครับพอดีว่าไม่สะดวกเวลานะโทรนัดได้นะครับเพื่อนๆใครที่ผ่านมาดึกๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับขอบคุณครับอ่ะปิดไปก่อนปิดครับโอเคเวลาเราจะเข้าแอปนะครับเราต้องเปิดโทษทีอ่ะรูดลงมาเปิดบลูทูธเอาไว้บลูทูธบลูทูธ
ตู ด
ใจเย็นใจเย็น <laughs> เปิดบลูทูธเอาไว้นะอันนี้นะไออันนี้ปิดเปิดสีฟ้าตัวนี้ต้องเปิดทุกครั้งนะครับเสร็จแล้ว กดบลูทูธครั้งนี้ครับ ครั้งแรกเดี๋ยวมันจะให้ใส่รหัสยืนยันก่อน เดี๋ยวกดตัวบนแป๊บนึงอ่ะตัวบนครับ ศูนย์สี่ตัวศูนย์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 ใส่แค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปกดเข้าแอปเชื่อมต่อมันจะดาวน์โหลดให้เลยไม่ต้องใส่รหัสแล้ว
อืม
แล้วเด้งมาหน้านี้ อันนี้เป็นหน้าปรับจูนนะครับโหมดที่เป็นคันเร่งไวมีให้สองโหมดโหมดแรก เอ ไอ โหมดแรก กดไป อ่ะเอามาไหมกด รอ on
อ๋อ
ไฟที่กล่องจะขึ้นตัว A A คือสัญลักษณ์ของโหมดแรก เอ ไอ A คือคันเร่งแบบออโต้ลองเบิ้ลคันเร่งดูครับ เบาไหม
เบาครับพี่
เนี่ยลองเบิ้ลดู เบิ้ลได้เลยเต็มที่ นี่เห็นไหมตึงขึ้นไหม
ตึงครับพี่
คราวนี้เวลาที่เราวิ่งนะครับพี่ไม่รู้นะว่าเราใช้คันเร่งแค่ไหนอะไรยังไง
ครับพี่
ลองเปิดโหมดนี้โหมด A แล้วลองขับดูเป็นไงโอเคไหมเลือกอัตราเร่งดีไหมประหยัดน้ำมันได้แค่ไหนลองเทียบดูแต่ถ้าสมมุติยังไม่โอให้มาใช้โหมดสอง
สอง
โหมดสองกดรูปที่ไปรูปรถ กด on เปิด ไฟเปลี่ยนเป็น F F คือโหมดซิ่งโหมดซิ่งคือโหมดที่เราจะตั้งคันเร่งด้วยตัวเอง อ่ะเอามาสักแปดเก้าสิบ อ่ะโอเค แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบขึ้นมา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 โอเค อ่ะโอเคประมาณนี้ ลองดูคันเร่ง
โอ้พี่
ตึงไหม
ตึงครับ
ต่างไหม นี้แค่เก้าสิบเก้านะอ่ะเพิ่มเพิ่มมาอีก อ่ะร้อยสี่สิบ อืมเห็นไหมล่ะแล้วน้องนึกภาพนะรถยิ่งหนักคันเร่งเบามันก็ออกตัวง่ายๆไง
ใช่
พอรถลอยลำไวเราก็แตะปล่อยแตะปล่อยใช่ไหมคันเร่งอ่ะ
ครับ
มันก็ประหยัดน้ำมันไง เราไม่ต้องเค้นคันเร่งไง
อ๋อ
ยิ่งเราเค้นก็คือการเหยียบจ่ายน้ำมันถูกไหม
ครับ
เนี่ยครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยพี่ก็ตอบไม่ได้ว่าเราสไตล์ขับรถประมาณไหน
ครับพี่
แต่มันมีความไวให้ นี่ไวที่สุด
โอ้
ดูดิ
เร็วครับพี่
เชื่อพี่เถอะขับไม่ได้หรอกมันเร็วเกิน เหยียบเวลาเจอรถติดๆมันจะกระตุกกระเด้านะครับเพราะฉะนั้นพี่แนะนำ
อ๋อ
รถหนัก ตอนนี้รถหนักอยู่ลองเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนร้อยยี่สิบแล้วลองขับดู
ครึ่งหนึ่ง
โอเคหรือเปล่าถ้าไวไปสมมติขับแล้วรู้สึกคันเร่งแม่งตึงไปขับลำบาก เราก็ลดลงไป เดี๋ยวสักร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่พอเราก็ค่อยเพิ่มมา ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบลองไล่ดูนะครับเพราะว่าตอบไม่ได้พี่แนะนำ อันนี้ map ยัง
ยังครับพี่
ยังไม่ map รถเดิมเอาสักประมาณครึ่งหนึ่งนั่นแหละ
แล้วมันจะเบรกอยู่ไหมอ่ะ
ปกติครับเราปล่อยถอนคันเร่งแล้วก็แตะเบรกขับเหมือนปกติเลย
อ๋อ
อ่าเหมือนปกติแค่คันเร่งมาไว
แต่มาไว
อ่าคันเร่งมาไวรถยังสไตล์เดิม
อ๋อ
เบรกยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับขับเหมือนเดิมเลยนะแต่ถ้าเรายิ่งขับเร็วอ่ะอันนั้นก็ต้องอยู่ความเหมาะสมถูกไหมรถรถหนักขับเร็วไม่ได้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
เบรกไม่อยู่อยู่แล้วนี่เพราะฉะนั้นตั้งเอาเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู ดันคันเร่งเลี้ยงไว้ค้างไว้นิดนึง ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้นะค้างไว้ ดู อืม เห็นไหมความแตกต่างอันนี้ ลูดปั๊บรอบมาเลยแต่เราแตะคันเร่งอยู่เท่าเดิมมันจะทำให้คันเร่งเราตื้นขึ้นแตะนิดเดียวพุ่งเลยนะครับโอเค เดี๋ยวลองใช้โหมดนี้ดูรถหนักนะลองวิ่งดูนะครับน้องสามารถเปิดหน้านี้ขับไป ค่อยๆลูดไปได้เลยนะครั้งแรกเราจะต้องหาระดับไงว่าเราชอบที่ตัวเลขประมาณไหนเนาะ เปิดหน้านี้ขับไปค่อยๆลูดค่อยๆลดแล้วแต่นะครับ
แล้วกดออกได้ไหมคะ
กดออกได้ครับสมมุติ เวลาเวลาที่เราตั้งอ่ะพี่ตั้งมาร้อยสิบสามใช่ไหม คันเร่งประมาณนี้โอเคแล้วจบเลย
อ๋อก็คือมันตั้งมันจับไปแล้วนะ
สวยเลย กล่องมันจำค่าไว้แล้ว
อ๋อ
น้องก็ออกแอปได้เลยนะครับน้องจะเข้าแอปแค่ตอนจะจูนจะเพิ่มจะลด
อ๋อ
ถ้าตั้งโอเคแล้วสักครั้งหน้าสตาร์ทรถใช้งานได้เลยไม่ต้องเข้าแอปเลยนะโอเคโหมดต่อไปโหมดที่สามอันนี้ประโยชน์ไม่มีได้เท่อย่างเดียวกินน้ำมันนิดนึงเดินหอบนะครับนะเผื่ออยากจะเล่นบางทีนะก็ค่อยเข้ามาเล่นได้วิธีการใช้ก็กด on ตรงนี้เปิดบวก อันนี้คือเลือกเสียง มีให้สิบสี่เสียงอันนี้เสียงที่หนึ่ง เปิดขึ้นมา เคยเห็นรถซิ่งไหม อ่านี่แหละทรงนี้เลย
อืม
เพิ่มอันกลาง หอบจะช้า ชอบรัวรัวโหดโหดรถแม่งไปเลย นี่
อืม
นี่ ยิ่งลูดเยอะ สนใจสั่งซื้อกดตะกร้าสีเหลืองข้างล่างได้เลยครับผม